สวัสดีครับ ผมโกจาก DashcamThailand นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมมาให้ดูงานติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ กับรถไฟฟ้า NETA V นะครับเผื่อใครใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ แนวทางการ upgrade เป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับรถไฟฟ้านะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งคือมันนั่งจอดฟังเพลงได้นะครับ เป็นเสมือนห้องฟังเพลงส่วนตัวเลยนะครับ ลำโพงชุดคู่หน้านะครับ เราจัดเป็นลำโพงสองทางนะครับ จาก Blaupunkt นะฮะรุ่นนี้เป็น GTx หนึ่งหกห้าสอง C ยี่สิบสาม ตัวนี้เป็นรุ่น เป็นรุ่นที่แบบ ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ของ Blaupunkt Blaupunkt มันมีหลายเกรดนะแต่ไอรุ่นนี้ดีนะครับ ดูจากตัวนี้นะครับ จะให้ตัว crossover เนี่ยมา สอง ชุดเลย นะครับ เป็นตัว crossover สำหรับ woofer แล้วก็ไปที่ tweeter นะครับทำให้ง่ายในการติดตั้งนะครับ มาดูเนื้องานกันดีกว่านะครับ ตัวนี้นะฮะ ลำโพงเราติดตั้งแบบนี้ ตัว NETA V เดิมๆเนี่ยลำโพงมันจะอยู่ประมาณ ห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้เราก็จะสร้าง spacer ไม้ขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อให้รูน็อตเนี่ยมันตรงนะครับ จะได้ ไม่มีปัญหาในเรื่องการที่จะต้องเจาะเข้าไปใหม่นะครับ อันนี้เราก็ damp ไปด้วยนะฮะ ส่วน tweeter นะครับ อ่า ตรงนี้ อันนี้เราก็ทำใส่ขึ้นเสา A นะครับ ประมาณนี้ฝังไปอย่างนี้เลยนะครับผม สำหรับลำโพงคู่หน้านะครับ ตัวนี้แล้วก็เดินสายนะครับ เข้าไป ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูตัว Active Sub ดีกว่า ตัวนี้เนี่ย Active Sub นะครับ เราใช้ เป็น DSP Active Sub xlf 8120 AD นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น Sub Box นะครับ แล้วก็มี DSP built-in ในตัวนะครับ ตัว DSP เนี่ย out ก็คือเป็นสัญญาณออกเนี่ยไปได้ สี่ Channel นะครับ เราก็ออกแบบโดยใช้เป็น สี่ Channel เนี่ยเอาไปขับลำโพงนะครับแต่ละตัวเลยนะครับ ก็คือ หนึ่ง Channel ออก Woofer อีก หนึ่ง Channel ออก Tweeter เพราะฉะนั้นจะใช้ สี่ Channel พอดีประตูหลังเราไม่ใช้นะ ก็ถ้าเกิดออก สี่ Channel ไปอย่างเงี้ยตัวกำลังวัตต์เนี่ยมันก็จะส่งไปที่ลำโพงได้โดยตรงนะครับ ไม่ต้องมานั่งแชร์กันนะครับสำหรับงานติดตั้งนะครับ ตัว Subwoofer เนี่ยเรายึด แน่นหนานะครับ การยึดที่แน่นหนาเนี่ยจะทำให้เบสเนี่ยมันดีนะครับ ลงลึก นะครับ การเดินสายแล้วเราก็จะมีแผ่น damp นะครับ เอาไว้ด้วยนะฮะแต่ตรงนี้จริงๆแล้วมัน damp ได้อีกนะครับ แต่ว่าเอาคันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ประมาณนี้อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ ว่าอยากจะได้ damp ขนาดไหน เต็มระบบกันขนาดไหน นะฮะเพราะนั้นชุดนี้เนี่ยก็จะมี Active Sub กับ Tweeter เอ่อ Tweeter ตัวลำโพงคู่หน้าแบบนี้ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดีกว่านะครับ ว่าเสียงออกมาเป็นอย่างไร ครับผม ครับตอนนี้เราก็มานั่งในรถนะครับ ก่อนไปฟังเพลงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวรีโมทคอนโทรลนะครับของตัว Sub Box นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะปรับเพลงได้ ตัวนี้มีบลูทูธ built-in ในตัวนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะใช้มือถือเนี่ยลิงก์ไปที่โดยตรงกับตัวบลูทูธนี้ได้เลยนะครับ ก็ได้นะครับ แต่ว่าคราวนี้เราก็จะใช้เป็นการฟังจากตัวหน้าจอ หน้าจอเดิมของรถนะครับ เพราะว่ามันจะได้ง่ายนะครับ ไม่ต้องไปสลับไปสลับมานะครับ อันนี้เราก็จะใช้เป็นสัญญาณที่เป็น High Level นะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเรากดค้างนะครับ ก็สามารถที่จะปรับตัวความแรงของตัว Sub Woofer ได้นะครับ ว่าจะให้แรงขนาดไหนนะครับ ถ้าปล่อยสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะเป็น volume ปกตินะครับ ตัวซอสเนี่ยเลือกได้นะครับ เป็น High Level นะครับ เลือกเป็น Bluetooth นะครับ หรือเป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ อ่า ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็สามารถที่จะเสียบ ยู เอส บี เล่น track ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันดีกว่านะครับ กับเซต ชุดนี้นะครับ ลำโพงคู่หน้าจาก Blaupunkt แล้วก็ซับวูเฟอร์พร้อม DSP Amp ในตัวนะครับ ลองฟังกันดูฮะ อันนี้เราปรับจูนให้เบสลอยมาอยู่ข้างหน้าได้เลยนะ
ทุกสิ่ง ที่ใจฉันเคยใฝ่หา กับวันที่ผ่านพ้นมา เธอทำให้ฉันได้มี เวลาที่ดี ยิ่งอยากให้รู้ในใจฉันมี มีเธอเอาไว้อยู่ตลอดทุกที่ ในตอนที่ฉันไม่เหลือใคร
เดี๋ยวลอง
ก็ยังมีเธอปลอบโยนหัวใจ
มาฟังเพลงหวานๆกันดูดีกว่านะฮะ อ่ะ ลองฟังเพลงนี้ดู
เพราะกลิ่นหอมจางๆที่ลอยตามลมมาหวนให้ใจคำนึงนึกถึงคราเราต้องไกล กลิ่นสุคนปนหวานยิ่ทำให้ใจต้องคืนคมทุกระทมตรอมตรมทำให้ใจ หวั่นไหว หากการพบรักจะต้องเคียงคู่ข้างเคียงกับการร่ำลา จะสุขสมหวังได้นานเพียงใดก็แล้วแต่โชคชะตาฟ้าให้เวลามาเท่าไร
ครับก็ประมาณ นี้ก่อนนะครับ อ่าก็สำหรับใครที่สนใจนะครับอ่าอัปเกรดเครื่องเสียงรถยนต์ใน NETA V นะครับ ก็ทักกันมาได้นะครับที่ DashcamThailand นะฮะ ได้จัดชุดได้ตามความต้องการนะครับ มันมีหลากหลายรูปแบบมากนะครับสำหรับเครื่องเสียงรถยนต์อันนี้ก็เอาตัวอย่างชุดนี้มาให้ดูกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ